สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ สมุนไพรพันไม้พื้นบ้านนะคะ แล้วก็ไม้มงคลต่างๆ วันนี้จะสลับมาพูดถึงพืชสมุนไพรที่ถูกกำลังถูกนำมาใช้เป็น ไม้ประดับฟอกอากาศตะมุตะมินะคะ ไม้ต้นนี้ก็คือต้นพญาไร้ใบค่ะ พญาไร้ใบถือเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะคะเห็นเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเขาเป็นไม้ยืนต้นที่มีเนื้อไม้อ่อนแล้วก็ทุกส่วนของต้นจะมียางสีขาวนะคะ เคยเห็นต้นสูงตอนนั้นเคยเห็นสูงประมาณสี่เมตรเขาว่าสูงเต็มที่ได้ประมาณเจ็ดเมตรแต่ว่าเขาก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะกิ่งก้านสาขาของเขาอ่ะจะมีลักษณะที่คล้ายปะการัง เปลือกลำต้นแก่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะส่วนใหญ่ที่เราเห็นนี้ก็คือยังเป็นสีเขียวอยู่ยังเป็นถือว่าเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ กิ่งอ่อนเป็นรูปทรงกระบอกก็คือเป็นทรงกลม นะคะ สีเขียวอวบน้ำเมื่อหักดูหรือกรีดดูจะมียางสีขาวออกมาจำนวนมาก ลองหักดู อันนี้มันเป็นไม้วงยางพาราหรือว่าที่เรียกว่ายูโทเบียนะคะก็คือไม้ที่มียางสีขาวทุกส่วนของลำต้นยางนี้อย่าให้เข้าตานะคะเกิดความระคายเคืองได้ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เมล็ดและตัดฉับจริงๆคือกิ่งที่มันหักเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะ งอกเป็นต้นได้ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นถ้ากิ่งหักก็อย่าไปตกใจหรืออย่าไปทิ้ง นะคะ เสียบไปเลยอย่าไปเยอะกับมัน เสียบแวะเดี๋ยวก็งอก ชอบดินร่วนระบายน้ำดีมีแสงแดดตลอดวันคือชอบแดด ชอบน้ำแต่ขาดน้ำได้พืชอวบน้ำที่มันลดรูปของใบลงจนกลายเป็นแทบจะไม่มีใบเนี่ย คือเขาพร้อมที่จะขาดน้ำได้ยางหยดเลย คือไม่ใช่ว่าเขาไม่มีใบนะคะมีใบแต่เป็นใบขนาดเล็ก ใบของเขามีขนาดเล็กมากนะคะ ยาวประมาณหนึ่งเซน อันนี้ไม่ถึงเซน เออ อันนี้เซนอยู่นะคะ แล้วก็หลุดร่วงได้ง่าย คือพร้อมที่จะทิ้งใบเพื่อที่จะ ลดการคายน้ำของต้นนะคะ เป็นสัญชาตญาณการอยู่รอดของ พืชนะคะ แต่ก็น้อยนักน้อยหนานะที่จะเห็นใบ ส่วนใหญ่ปลูกก็ไม่เห็นมีใบ แต่ต้นนี้มีใบ แสดงว่าแดดดีน้ำดีนะคะ ผลเขาก็จะคล้ายๆกับพวกกลุ่มของ ดอกแล้วก็ผลดูแล้วก็จะคล้ายพวกของสลัดไดนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ไม่เห็นอ่ะเรามาดูสรรพคุณ รากมีรสเฝื่อนใช้ต้มดื่มเป็นยาแก้ธาตุพิการ รากนำมาต้มกับน้ำมันมะพร้าวทาแก้อาการปวดท้อง ใช้สกัดเป็นยาระบายได้ก็คือมันเป็นวงเดียวกับสลัดไดอะค่ะ เพราะนั้นมันก็มีสรรพคุณที่ช่วยเป็นยาระบาย ใบและราก มีรสเฝื่อนใช้ตำพอกแก้ริดสีดวงทวาร และใช้ ต้นนำมาตำพอกริดสีดวง น้ำยางจากต้นรักษาโรคผิวหนัง เนื้อไม้ใช้ผสมเป็นยารักษาโรคผิวหนัง โรคเรื้อน กรณีที่มือและเข่าอ่อนเปลี้ยหลังการคลอดบุตร ต้นใช้ตำพอกเป็นยาแก้รังแค แล้วก็พอกแผลได้ ส่วนใหญ่สรรพคุณที่เรารู้จักกันของพืชชนิดนี้คือเอายางของเขาอะค่ะ มาทาหูด พวกหูด พวกติ่งเนื้อต่างๆ ตอนนี้เรา พออายุมากขึ้นเราจะมีติ่งเนื้อกันเยอะ น่าลองมาใช้เหมือนกันเนาะ แต่ทีนี้การทดสอบ ว่าเราแพ้หรือเปล่าเนี่ย เราก็ลองเอาทาบริเวณข้อพับแขนสักนิดหน่อยดูก่อนนะคะ ว่าเราจะแพ้ไหม ต้นมีรสรสเฝื่อนแช่รักษา ต้มแช่รักษาอาการบาดเจ็บ แล้วก็ใช้ตำทาแก้อาการปวดกระดูก น้ำยางจากต้นเชื่อว่าช่วยเชื่อมกระดูกได้ แต่น้ำยางอ่ะ เมื่อสัมผัสแล้วอาจจะระคายเคืองได้นะคะ เพราะนั้นจริงๆเมื่อก่อนสรรพคุณเขาก็ใช้แค่ แค่แก้หูดนะเนาะเอาหยดเอาหยดลงไปตรงหูดแล้วหูดก็จะค่อยๆหลุดออกนะคะ แล้วก็เห็นหมอพื้นบ้านแถวห้วยแถลงอะค่ะ โดนปลาดุกยักษ์ ธรรมดาของปลาเงี้ยงปลายักษ์โดยเฉพาะปลาดุกก็คือปลา คือเงี้ยงปลามันทิ่มเข้าไปในเนื้อนั่นแหละ เขาเรียกว่าปลายักษ์ นะคะ คือเอาเงี้ยงทิ่มเข้าไปในเนื้อ ส่วนใหญ่แล้วจะปวดมาก ปวดจนถึงสลบหรือเสียชีวิตเลยก็มีนะคะ เขาก็ใช้น้ำยางของอันเนี้ยแหละ ของต้นพญาไร้ใบเนี่ย หยอดไปเลย ก็หายนะคะ ก็สามารถใช้เป็นยา สามัญประจำบ้านได้ จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้กินหรือเอามาใช้เองนะคะ นอกจากที่จะเอาหยดสำหรับแก้หูดเนาะ เพราะว่ามันก็มีพิษของมันอยู่เหมือนกัน แล้วก็ในกลุ่มของชาวไร่ชาวสวนชาวนาจะใช้ ต้นนี้ค่ะกำจัดหอยเชอรี่ ก็คือใช้ต้นพญาไร้ใบ สามกิโลน้ำสิบลิตร กากน้ำตาล ศูนย์จุดห้า ลิตร นำทุกอย่างมาหมักรวมกัน หมักไว้หนึ่งเดือนในร่มนะคะ แล้วก็ ปล่อยน้ำที่หมักเนี่ยไปตามน้ำหรือเทราดตามข้างนา หนึ่งลิตรต่อหนึ่งไร่กำจัดหอยเชอรี่ได้โดยที่ไม่เป็นอันตราย เออ อันนี้ก็น่าสนใจเนาะ มันสามารถลดการใช้สารพิษได้ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็จะเอาต้นเล็กๆอะค่ะ หักต้นเล็กๆเนี่ยมาชำกิ่งสองกิ่งเนี่ย เอามาทำเป็นไม้ประดับ เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงเนาะ อย่าให้โดนยาง อย่าให้ยางเข้าตาเขาว่าถึงขั้นตาบอดได้ แต่เราก็เคยเห็นคนไข้นะ คนไข้ที่ไม่รู้นึกพิเรนยังไง เอายางของต้นเนี่ยไปหยอดตา ก็รายนั้นก็ไม่ถึงกับตาบอดอะค่ะ แต่ระคายเคืองมาก แล้วก็ตกอกตกใจทั้งคนรักษาทั้งคนป่วยเลยแหละ ก็ลุ้นๆกันสุดท้ายก็รู้สึกว่าจะปลอดภัยดีนะคะ เพราะนั้นก็จำไว้ว่ายางของต้นเนี้ย มีพิษที่อาจทำให้ก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ และการต้มกินนี่ก็มีฤทธิ์ระคายเคืองมาก เพราะนั้นก็ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าไปกิน เว้นแต่ในคนที่เป็นหูดนะคะ คนที่เป็นหูดเป็นตาปลานี้หยดยางลงไปในตำแหน่งที่เป็นหูดเป็นตาปลาเนี้ยสามารถใช้ได้เลย วันนี้ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ต้นพญาไร้ใบซึ่งกลับมากลายเป็น ไม้ประดับตะมุตะมิฟอกอากาศกันแล้วนะคะ ก็จะได้รู้ทั้งประโยชน์และก็โทษของเขาด้วย วรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอเรื่องของพญาไร้ใบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง นะคะ กด ช่วยแชร์ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ